ก็สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับพี่นุ้ยนะคะ NNK Channel นะคะ วันนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้านะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะ น้องในตัดนะ กินอาหารเช้ากันนะคะทุกคน เราจะมาดูน้องในตัดกินข้าวตอนเช้า แต่วันนี้ไม่ได้เป็นข้าวนะคะ วันนี้เป็นไส้กรอก นมด้วย นมวาง เห็นไส้กรอก แล้วกับมายองเนส โอ้โห กินหมดเลยเหรอลูก กินดีๆนะ เป็นไง เป็นไง รสชาติเป็นไงลูก อือหือ อร่อย ไข่ดาวสองฟอง แล้วก็ฮอทดอกนะคะ นี่หนังกรอบนะคะ แล้วก็นมหนึ่งกล่อง วันนี้ไม่ได้กินข้าวนะ ทุกวันจะกินข้าว ทุกวันจะกินข้าวอะไรลูก บอกหน่อยได้ไหม ทุกวันน้องตัดกินข้าวกับอะไร
ทุกวันเหรอ ทุกวันเหรอครับ ทุกวันอ่ะ ผมกินข้าว ข้าวผัดไข่เจียว
ข้าวผัดไข่เจียว เขาเรียกข้าวผัดไข่ลูก
ใช่ครับ ข้าวผัดไข่
อ่ะ วันนี้อยากกินแบบนี้ ดูในคลิปนะ ดูในคลิปแล้วอยากกินอย่างเขา อยากกินอาหารฝรั่ง เอาแล้ว เอาแล้ว จะตัดอย่างเขามั่ง น้องตัดถนัดมือข้างไหนอะลูก ถนัดข้างนู้น น้องตัดก็เอามีด เอาข้างนู้นใช้มีดหั่นติลูก ถนัดขวาก็เอามีดข้างขวาหั่น ให้ข้างขวาหั่นมีด เอาเลยครับ เอาเลย อ๋อ อ่ะ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวเราจะมาดูน้องในตัดทำการเจาะไข่หรือยัง ยังไม่เจาะไข่อีกเหรอ โอ้ย เจาะแล้ว เจาะไข่แล้ว อ้าว อืมอืมอืม อืมโอ้โหค่อยๆปาดค่อยๆปาด อืมแล้วกินยังไงได้คะเนี่ย อืม อ๋อยังไม่กิน โอ้ จิ้ม โอ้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 จิ้มโอ้จิ้มโอ้จิ้มอ่ะ อืม เป็นไงเป็นไงเป็นไง โอ้โห โอ้โห ดูท่าทาง
จะปิดจ็อบเจ้าตัวนี้เลย
ปิดจ็อบเลยเหรอ
ปิดจ็อบของมันเลย
อ่ะอ่ะอ่ะปิดจ็อบอ่ะโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ดักเข้าไปในสมองเลย
อือหือ นะคะก็วันนี้นะคะ พามาดูน้องในตัดกินข้าวกินอาหารเช้ากันนะคะ ทุกคนก็ ถ้าคนไหนชอบ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแล้วกดติดตามให้กับพี่นุ้ยด้วยนะคะ ในช่อง NNK Channel คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย